สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับละไมคนเก่าคนเดิม มื้อนี้ละไมอยู่บ้านพ่อปู่กับแม่ย่า อากาศดีดี บ่ร้อนบ่หนาว ก็เลยสิพามาเบิ่งสวน คราวที่แล้วเบิ่งยังบ่ทั่ว อันนี้มื้อนี้สิพาเบิ่งรอบบ้านเลยนะคะ บ้านก็บ่ได้หลังใหญ่หรอกค่ะ แต่ว่ามันก็น่าอยู่อะแหละ สำหรับสองคนเนาะ สองเฒ่า ไปเบิ่งบ้านกันเลยจ้า นี่เนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ อยู่ข้างนอก เพิ่นก็บ่ได้ปลูกหลายดอก สวนรอบบ้าน มีบลูเบอร์รี่นะจ๊ะ มีบลูเบอร์รี่ อันนี้ต้นหมากแอปเปิ้ล ต้นบลูเบอร์รี่ต้นนี้ดกดก เบิ่ง เห็นบ่คะ หน่วยเขียวๆ เพิ่นเอาผ้าเขียวมาอ้อมไว้กันนกมากิน อันนี้ต้นลูกพีช ต้นลูกพีช บ่มีดอก บ่มีเลย ต้นหมากแอปเปิ้ลมีอยู่สองต้น อันนี้ก็บลูเบอร์รี่ไฮเดนแบร์กเนาะ ภาษาดอย อันนั้นก็บ้านอา บ้านอาแพทริก แฟนนี่ละจ้า รอบๆ บ้าน อันนี้จะเป็นข้างบ้านเนาะ ข้างบ้าน อันนี้จะเป็นหน้าบ้าน ออกไป บ้านเป็นตาอยู่ ตาอยู่ สองคน อันนี้ทางเข้า พาย่างเบิ่งรอบบ้าน มาเบิ่งเพิ่นปลูกอิหยังแหน่ ก็สิมี อันนี้ต้นอิหยังบุ บักเมโลน อ๋อ เห็นบ่ เมโลน เมโลน ว่ากันภาษาไทยอิหยังวะ เมโลน อันนี้ปาปริก้า อันนี้บักบวบ ซูกินี่ มีอยู่สามหน่วย มะเขือเทศ โทมาเทิล มะเขือเทศมีอยู่สี่ต้นค่ะ อันนี้ก็สิเป็นหลังบ้านนะคะ หลังบ้าน ขยะก็สิอยู่นี่ข้างนอก เพิ่นปลูกก็บ่หลายอย่าง มีฮอดคาร์โทเฟิล คาร์โทเฟิลภาษาไทย ไอ้มะ มัน อิหยังวะ ที่เขาเฮ็ดเฟรนช์ฟรายแหม อิหยังวะ มันฝรั่ง มันฝรั่งเนาะ รอบบ้านน่าอยู่มาก ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ภาษาเยอรมันก็สิเป็น Erdbeeren เนาะ หมดแล้ว หมดหมาก หมดหน่วยแล้ว หมดยามมันพร้อม อันนี้ก็สิเป็นหลังบ้าน มีฮอดทราย อันนี้หม่องก่อไฟนะคะ ไว้ช่วงหน้าหนาว หน้าหนาวก่อไฟ ก็จะมีที่นั่งเล่น ข้างเทิงนี่ก็สิเป็นหมากองุ่นค่ะ หมากองุ่น เพิ่นเฮ็ดค้างสวยๆ หมากองุ่น แต่บ่ค่อยดกปีนี้ บ่ค่อยดก บ่ดกจักอย่างเลยปีนี้ มันเป็นนำอากาศ อากาศหนาว มันก็เลยบ่เป็นดี อันนี้พุ่มองุ่น อ้าย นี่เด้ พุ่มหนึ่ง นี่นะคะ นี่ล่ะ บ้าน อยู่บ้านนอกของพ่อปู่กับแม่ย่า สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ สวยบ่